คลิปวิดีโอในวันนี้นะครับเราจะทำการพาทุกคนนะครับผมมาดูสิ่งที่เรียกว่า map แห่งภาพลวงตานะครับคือทุกอย่างที่คุณเห็นเนี่ยมันจะลวงตาคุณหมดเลยนะครับมันคือ illusion ที่เอาไว้หลอกตาคุณนะครับทุกคนคลิปนี้เป็นไงไปดูกันเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็คอมเมนต์ไปด้วยนะครับว่า map ไหนลวงตาที่สุดไปดูกันเลยฮะ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft ภาพลวงตานะครับคือทุกอย่างที่ทุกคนเห็นในตอนนี้นะครับจะเป็นภาพลวงตาทั้งหมดนะฮะคือไม่ต้องไปเชื่อมั่นนะครับที่เราเจอในวันนี้นะครับเพราะทุกอย่างที่ทุกคนเห็นมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณเห็นงงมาคำนี้ไม่ทำให้คุณงงนะครับแต่ก็ได้อยู่ถ้าเกิดเราพร้อมก็กดเริ่มกันเลยดีกว่าครับมาอันนี้อันแรกนะครับผม Illusion มีทั้งหมด 14 ภาพลวงตานะครับผม Illusion 15 Illusion 16 โอเคงั้นเราไปดูอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ Dragon Illusion นะครับภาพลวงตามังกรอันนี้คือภาพลวงตามังกรนะครับคือทุกคนอาจจะเห็นตรงนี้นะครับคือภาพลวงตาเนี่ยมันจะให้เรามองมังกรเนี่ยเป็นตัว 2D ไว้ทุกคนแต่จริงๆมันไม่ใช่ 2D ครับมันคือ 3D แล้วรู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะภาพลวงตานี่มันจะกำลังสื่อว่ามังกรอ่ะมันจะมองตาเราตลอดเลย ให้เรามองตามังกรนะครับเราจะเห็นว่ามังกรมันพยายามจะมองตาเราตลอดทั้งที่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มองตาเรานะฮะเดี๋ยวทุกคนลองดูดิเนี่ย มันจะให้อารมณ์ประมาณนี้นะครับซึ่งมันแล้วแต่คนสื่อนะครับเพราะว่าพวกนี้มันของพวกนี้มันคือศิลปะแต่ Dragon move side by side มันจะตามคุณนะครับก็คือว่าถ้าเกิดเราไปทางไหนตามมังกรมันจะเหมือนว่าเหมือนหันมองตามคุณอะ คล้ายๆกับภาพโมนาลิซาทุกคน ถ้าเกิดใครเคยรู้จักภาพโมนาลิซานะ โมนาลิซามันจะเป็นภาพชื่อดังที่เขาบอกว่าถ้าเราไปยืนตรงไหน แล้วเราทำการเดินโมนาลิซาจะทำการมองตาเราตลอดทั้งที่จริงๆก็ไม่ใช่นะครับ มันแค่ภาพลวงตา My Sharp Trick ครับผม เฮ้ย อันนี้ภาพลวงตาจริง จริงๆมัน เฮ้ย มันเหมือนว่าพอเกิดเรามองลงไปข้างล่างเนี่ยทุกคน มันจะเหมือนว่ามันเป็นแบบ เป็นหลุมบ่อลงไปข้างล่างแบบ น่ากลัวเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมลงไปข้างล่างเรื่อยๆ แต่จริงๆมันไม่ใช่สี่เหลี่ยมเว้ย มันเป็นแค่ขุดแล้วให้ผมทำการปรับลงไปข้างล่างเรื่อยๆ เฮ้ย อันนี้เฟี้ยว อันนี้เฟี้ยว ภาพลวงตานี่เฟี้ยวครับทุกคน ผมบอกเลยว่าอันนี้แบบพอเข้าใจได้อยู่ พอเฟี้ยวอยู่ 2D square หรือว่ามันก็คือเป็น2มิตินะครับ เป็นสี่เหลี่ยม2มิติ เขาบอกว่าภาพลวงตาเนี่ยจะให้คุณเห็น3มิติ แต่ว่าจริงๆมันก็คือ2มิติ เออว่ะ ผมว่าภาพลวงตามันพยายามทำให้เรามองเห็นมัน หลายมิตินะครับ แต่จริงๆมันไม่ได้ขนาดนั้น ผมมองไปนานผมเริ่มปวดหัวแล้ว <laughs> จริงๆภาพอย่างนี้ผมมองนานปวดหัวมาก Crazy Line ครับ มาอ่านคำพูดของเขาก่อนดีกว่าครับ Line appear the bend ก็คือเขาบอกว่าถ้าเกิดเรามองไปนานบางเส้นตรงอ่ะแม่งจะโค้งเว้ยทั้งที่มันก็เป็นเส้นตรง ซึ่งจริงครับ ผมรู้สึกว่าผมมองว่ามันโค้ง แต่มันเป็นเส้นตรง ผมงงมากเลยตรงที่ผมมองจอ2เว้ย ผมมี2จอใช่ไหมผมมองจอแรกเป็นเส้นตรง ผมมองจอ2เป็นโค้ง น้องๆคนไหนมองเป็นโค้งก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ The Dropper ให้คุณกระโดดลงไปเลย ไหนวะ โอ้ โอ้ ถ้าเกิดเราปิดเมฆมันจะดีมาก โอเค โอ้ ว้าว ว้าว โอเคครับ ให้เรากลับ รู้สึกว่าอันนี้มันพยายามจะบอกว่าไอตัวสายรุ้งเนี่ยมันตามเรามาตลอดตลอดเว้ย ซึ่งมันก็ไม่เข้าใจ Sideway ครับ ไหน sideway เดี๋ยวคุณพยาคุณอาจจะมองเห็นว่าบ้านมันหมุนๆใช่ไหมทุกคนจริงๆแล้วมันคือกระจกข้างล่างครับแล้วเขาก็แค่สร้างบ้านข้างล่างเฉยๆแล้วพอคุณหมุนหมุนหมุนอย่างเงี้ยคุณอาจจะคิดว่าเอ้ยทำไมบ้านมันหมุนวะจริงๆบ้านไม่ได้หมุนเลยครับมันแค่นั่นเฉยๆเว้ยมันแค่ <laughs> มึนๆแบบมึนๆใส่เราเฉยๆครับทุกคนอันนี้ภาพลวงตาใช้ได้ใช้ได้อันนี้คืออะไรอ่ะ เขาบอกว่า base เขาบอกว่าอุ้ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราเดินนะครับคุณจะเห็นตรงไอ้ตรงฐานใช่ไหมฐานกับตัวข้างบนเนี่ยมันจะไปคนละทิศคนละทางกันฐานมันอยู่นี่ใช่ไหมและไอ้ตัวข้างบนน่ะหรือว่าไอ้ตัวที่เป็นบนหัวมันอยู่ข้างบนนั้นไอ้สีฟ้าพอเราเดินไปเว้ยมันกลับไปคนละทิศคนละทางกันปกติพวกนี้มันต้องไปทางเดียวกันถูกไหมมันเป็นคนละทิศคนละทางครับเพราะว่ามันไม่ได้สร้างตรงกันมันแค่เอาไม้มาประติดประต่อให้มันดูเหมือนว่าสร้างติดกันทั้งที่มันไม่ได้ติดกันเลย อันนี้ใช้ได้ เขาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดเรามองดูดีๆนะตรงกลางเนี่ยมันจะดูต่ำกว่าตรงข้างๆทั้งหมดเลยทั้งที่มันก็เป็นแค่ 2D ธรรมดาเหมือนกันหมด เออว่ะก็จริง <laughs> ผมเริ่มมึนๆกับภาพลวงตาแล้วล่ะไอศครีมแซนด์วิชอันนี้ดูหน้า ไอติมโอริโอหนึ่งไอติมแซนด์วิชอยู่เป็นแผ่นเดียวกันหรือว่า2แผ่นเอ้า ก็คือจริงๆมันไม่ได้อยู่แผ่นเดียวกันครับ แต่ว่ามันแค่สร้างให้มันพับกันโอ้ตายปวดหัว The chair เก้าอี้ว่ามันต้องมีอะไรกับเก้าอี้นี่แน่เลยโอเคไปดูดีกว่าว่าเก้าอี้ตัวนี้มันหันไปทางไหนกันแน่ฮะ หันทางตรงเหรอ แต่เมื่อกี้ผมเห็นว่ามันหันไป ฝั่งนั้นไม่ใช่เหรอ โอเคครับอันนี้ก็คือหนึ่งในภาพลวงตานะครับว่าเก้าอี้มันหันทางไหนกันแน่เนี่ยทุกคนลองดูดิถ้าเกิดคุณมองเนี่ยคุณจะเห็นเก้าอี้มันหันมาทางเราแต่ถ้าเกิดเรามองไปทางนู้นแล้วอ่ะเราจะเห็นเก้าอี้มันค่อยๆหันตามไอ้หัวน่ะไอ้หัวน่ะมันจะค่อยๆหันตามเว้ยอะไรวันนี้ทำไมผมตื่นเช้ามามันต้องมาเจออะไรที่มันกำลังหลอนประสาทผม Monster Chase การไล่ล่าของปีศาจกดปุ่มเพื่อให้ chunk โหลดรอบๆลองมองมุมมองที่แตกต่างกันดู Look different angle Return เขาบอกว่าซอมบี้สองตัวเนี่ยจริงๆอ่ะมันขนาดเท่ากันนะแต่ที่คุณมองเห็นเนี่ยขนาดมันไม่เท่ากันเลยทั้งที่จริงๆขนาดสองตัวนี้มันสันเท่ากันก็อันนี้ ผมอธิบายได้นะเพราะว่ามันอยู่อันนั้นมันอยู่ไกลอันนี้ อะไรวะผมอธิบายไม่ได้ The table โต๊ะโต๊ะ แล้ว เอ้า <laughs> ชิเป่งโอเคก็คือเขาบอกว่าอันนี้โต๊ะจริงเหรอ <laughs> ไม่ใช่โต๊ะจริงครับโต๊ะปลอมอะไรวะเนี่ยตัวเลขที่เปลี่ยนไปไหนตัวเลขเปลี่ยนไปก็1ครับนี่เป็นตัวเลข1หรือ2ครับลองมองมุมมองที่แตกต่างกันดู2แต่ถ้าเกิดเรามองมุมนี้จะเป็น1ภาพลวงตานี่มันเริ่มหลอนประสาทผมจริงๆแล้วนั่นแหละ Rising Wall กำแพงที่กำลังขึ้นมาเรื่อยๆกด F1 นะครับแล้วก็เดินลงไปเรื่อยๆเลยครับผมวู้กำแพงมันขึ้นมาเรื่อยๆทุกคนจริงด้วยดูดิ โอเค จริงๆมันอาจจะไม่ได้ขึ้นก็ได้นะครับเราแค่ลงไปข้างล่างให้มันถึงกำแพงของมันโลกที่เปลี่ยนไป something Some อ๋อถ้าเกิดเรามองมุมนี้เป็นคำว่า some เว้ยแต่ถ้าเกิดเรามองมุมนี้เป็นคำว่า thing อันนี้มันก็คือมุมมองเดียวกันพระเจ้าช่วยกล้วยทอด Cup face ไอ้หน้าถ้วยหน้าถ้วยเหรอหน้าถ้วยยังไงอะทุกคน two face or 1 big cup คุณเห็นเป็นหน้าสองหน้าหรือว่าคุณเห็นเป็นถ้วยอันเดียว จริงด้วยถ้าเกิดสมมติว่าเรามองซ้ายขวาเนี่ยเราเห็นเป็นหน้าสองหน้าเว้ยแต่ถ้าเกิดเรามองแค่ตรงกลางเราเห็นเป็นแค่ถ้วย ภาพลวงหลอกตาอีกแล้ว 3D 3 มิติให้3มิติแต่จริงๆมันแค่2มิติทุกคนดูดิเราอาจจะเห็นเป็น3มิติและมี going ด้วยสุดยอดคุณนึกว่าอยู่ผมนึกว่าผมอยู่ใน Photoshop This Tax Square ครับคุณอาจจะเห็นสี่เหลี่ยมนี้มึนๆงงๆบิดๆเบี้ยวๆครับแต่จริงๆมันก็คือ 2D ธรรมดาแต่คุณอาจจะเห็นมันมึนๆงงๆบิดๆเบี้ยวๆครับโอ้ไม่ไหวแล้วอันนี้ครับ bonus illusion ครับผมบันไดสุดใหญ่บันไดนี้มาอีกแล้วบันไดนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับมันหลายคนก็เคยทำจริงๆมันก็คือแค่มันเป็นบันไดแบบนี้ครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามองในมุมมองตรงนี้เราจะเห็นเป็นบันไดที่ติดต่อกันแล้วขึ้นไปข้างบนยาวๆเลยแต่จริงๆมันไม่ได้ติดกันเลยทุกคน Neon Circle ขอนี่หน่อยแล้วกัน อะไรวะเนี่ย โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับผมภาพลวงตาให้เราพามาโชว์ก็จะมีประมาณนี้นะครับจริงๆมีเยอะกว่านี้ก็ถ้าเกิดใครอยากโหลดแบบก็โหลดได้นะครับแต่วันนี้ผมพาไปดูอันสุดท้ายดีกว่าครับสุดยอดภาพลวงตาของเรานะครับผม Illusion มาภาพลวงตานี้จะเป็นไงมาดูดีกว่านะครับน้องๆ โอเคครับเรามาถึงภาพลวงตาที่เรามาถึงแล้วนะครับนี่คือภาพลวงตาที่เราเจอกันนะครับทุกคนเราขอปรับไปได้ทางสูงไปเลยนะฮะแล้วเราก็เดินมาทางนี้นะครับทำไมน้ำมันหายไปอ่ะเราก็ลงน้ำมานะครับทุกคน ปุ่ม แล้วผมกลับมาทางเดิมครับผมก็เดินมาทางนี้ครับผมก็ลงน้ำมาครับผมก็กลับมาทางเดิมครับผมก็เดินมาทางนี้ครับลงน้ำมาครับโอ้ ปุ่มแล้วผมก็กลับมาทางเดิมครับผมก็เดินมาทางนี้ครับ แล้วผมก็ลงน้ำมาครับแล้วผมก็กลับมาทางเดิมครับ ไอ้นี่โอเคทุกคนอันนี้ก็คือภาพลวงตาที่เราสามารถเจอกันได้ใน Minecraft นะครับโอเคถ้าเกิดคนไหนชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กำลังใจให้ด้วยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนครับถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ bye ทุกคนปวดหัวแล้วไม่ไหวแล้ว